วันนี้ผมได้เครื่อง เครื่องอะไรวะ เครื่องเป่าลมร้อนครับ กับหัวแร้งครับ two in one ไปเลย สองในหนึ่ง ราคาอยู่ประมาณหกร้อยบาทนะ ผมว่าถือว่าคุ้มอยู่นะ ตอนนี้มันทำงานอยู่นะ ตัวนี้สามารถปรับ ปรับความร้อนได้ นี่ มีสวิตช์ปิดเปิดสองอัน สมมติเราจะใช้หัวแร้งแล้วก็เปิดหัวแร้งฝั่งนี้ พอเปิดหัวแร้งเราอยากได้ความร้อนเท่าไหร่เราก็ปรับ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 เนี่ย ปรับปรับปรับหัวแร้งตรงนี้ก็จะร้อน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  ส่วนถ้าเราอยากจะใช้ไอ้ฝั่ง hot air ตัวนี้เราก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ นี่แล้วก็ตั้งไว้ แต่ตอนนี้คือมันยังไม่ทำงานนะ เนี่ยมันขึ้น sleep คือมันมันตอนนี้มันเป่าลมเพื่อว่าให้มันเย็นเฉยๆนะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำงานเพราะมันเป็น safety ของมัน ถ้าจะใช้งานก็คือเราต้องหันหัวลงอย่างนี้ครับ นี่นะพอหันหัวลงอุณหภูมิเปลี่ยนแล้ว เนี่ย อันนี้คือการทำงานครับนะใช้งานง่ายครับ สนใจก็ไปหาซื้อกันได้ครับผม